สวัสดีจ้าพี่น้อง
พ่อใหญ่หมีพุ่น
คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเกษตรผสมผสานจ้ะ ปลูก
แล้วก็ไปเอาข่อยตัดทุเรียนอยู่
บ่
ข้าวโพด ปลูกบักถั่วดินพี่น้อง ปลูกบักพริก ปลูกผัก
อ๋อ
กล้วยก็มี บักม่วงก็มีพี่น้องเฮ็ดเห็ดพร้อม สร้างรายได้ แม่เพิ่นกำลังรดสวนอยู่ เดี๋ยวลงเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องบักพริก
2 เดือนเจอกัน
จ้า อ้ายสีเราตัดทุเรียนแล้วอีก2 เดือนเจอกันพี่น้อง แต่อ่อนบักพริกแล้วแห้ง กำลังหด ย่างลัดไปทางนี้ได้เนาะแม่เนาะ
ได้เบิดลูก
ย่างลัดป่า
เปียกเด้อล่ะ
จ้า <laughs> หมุนไปเลย แม่หวัดดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
พิกัดบ้านสุขวัฒนาเด้อพี่น้องตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นสวนของแม่หยังจ้ะ
พ่อจำนงจ้ะ
พ่อจำนงแหละเนาะว่าสิว่าพ่อจำนงโสจิต
จ้า
ปีกายมาทายอยู่พี่น้องข้าวโพดเล่าข้าวโพด เลี้ยงสัตว์เนาะแม่เนาะ
โคตรเลี้ยงสัตว์ก็มีก็โคตรข้าวเหนียวก็มี
บ่
โคตรข้าวเหนียวเลาะแผงนั่น
โอ
กำลัง้สิเด็ด มันเป็นข้าวโพดเทียนมันน้อย
จ้ะ
มันฝักบ่ค่อยใหญ่คือข้าวโพด นมข้าวโพดอันข้าวเหนียวอันนี้ เป็นข้าวโพดเทียน
ปลูกตั้งแต่เอาข้าวออกคุณบ่แม่
ปลูกแต่เอาข้าวออกลูกแต่ว่าอันช่วงธันวานี่ล่ะ ธันวาสิเบิดนี่
โอ้ ช่วงเริ่ม ปลายธันวาเนาะ
สายธันวาแม่น
ปลูกหยังแหน่แม่ในพื้นที่นี่
ปลูกข้าวโพดสัตว์ ข้าวโพดข้าวเหนียวถั่วฝักยาว
จ้ะ
โพดข้าวเหนียว ถั่วดิน พริกเขือมะเขือ
เป็น
การ บักแตงเบิดแล้วล่ะ
เบิดแล้ว <laughs> บักแตงก็ออกหน่วยจนเบิดแล้วบ่แม่
ไปถ่ายด้วยบางทีบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะอึ้งลึงลัง
บ่ แตงพันธุ์พื้นบ้านเฮาบ่แม่
แตง แตงพระราชทานบ่ลูก
โอ้บักแตงอีหยังแนวนี้คือหน่วยใหญ่แท้แม่นี่
แต่ยังว่าล่ะถ่ายเบิ่งกี่ล่ะนั่น
เอากำลังเคยเห็นพี่น้อง
อู้ กำลังเคยเห็นพี่น้องเอ้ยยังว่า
เป็นบักแตง
เป็นบักแตง
กินสุกบ่แม่
บักแตงข้างได้นี่ลูก นี่นู่น
เอาแนวมันไหวบ่นี่
เนี่ยมันไหวที่นี่
เอาแนวเบิ่งว่ามันบักแตงไทยแม่บ่แม่นบ่
บักแตงพระราชทานเขาเลยลูก
โอ
หน่วยใหญ่
้
เมื่อกี้ล่ะ
บักแตงเฮามาตำกินนี่บ่
แม่น บักแตงเฮามาตามกินนี่เด้นี่
บ่
นี่แหละโอ้ยลูกออกอะลูกเอ้ย
เออน่ะหลุดขวนหลุดจ่อย
ลูกลูก มันใหญ่หลายไหม
โอ้ เอาไว้แนวนำแน่เด้อแม่เด้อ
อุ้ยไหวหลายหน่วยที่ลูกนะ
จ้ะนี่พี่น้องโคโลโคโล
บักหลายหนึ่ง
บักฟักบักแฟงก็มี
มีเบิดกิ
กล้วยนี่ได้ขายย้อนบ่แม่นี่
ขายย้อนลูก
ขายอยู่เนาะ บักม่วงก็มี พื้นที่หน้าได้เนาะแม่หมองนี้เนาะ
แม่นลูก
ที่เฮายืนนี่แม่ถมขึ้นบ่
ถมขึ้นลูก
เบิดหลายบ่จ้ะ
เบิด 20,000 นี่ล่ะลูก
เบิด 20,000 เนาะก็สิเฮ็ดเป็นโรงเห็ดเฟืองนำโรงเรือนเห็ดเฟืองจักโรงเรือนแม่สิเฮ็ดเห็ดเฟือง
แม่น สองโรงเรือน
สองโรงเรือน รายได้หลักๆก็สิอยู่กับโรงเรือนกับเห็ดเฟืองเนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้ะ ได้เฮ็ดตลอดทุก เดือนบ่แม่
บ่เฮ็ดแต่ช่วงหน้าแล้งลูก
เห็ดเฟืองนี่บ่
โอ้เฮ็ดทุกอันนี้เลยเฮ็ดเฟืองอัน
เห็ดเฟือง
ทุกระยะเลยเฮ็ด ตลอดเลยลูก
สำหรับเห็ดเฟืองเฮ็ดตลอดเนาะ
แม่น
แต่ว่าม่วนพืชผักนี่ปลูกแต่หน้าแล้ง
หน้าแล้งลูกเพราะว่าหน้าฝนก็เฮา ข้าว เฮ็ดข้าวหว่านข้าวเด้
เออ
หว่านข้าว
ปีกายนี่ปลูกจักไร่ก็แม่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ปีกายนี่ปลูก6 ไร่
6 ไร่ ปีนี้เฮ็ดจักไร่
ปีนี้สิประมาณ5 ไร่นี่ล่ะ
5 ไร่ แบ่งเป็นปลูกข้าวโพดเหนียวนำเนาะแม่เนาะ
แม่น ปลูกถั่วฝักยาวนำ งาก็มี
ปลูก
ถั่วดิน แบ่งเฮ็ดหลายอย่างปีนี้
เออ หมู่พืชสวนครัวที่เฮาแนมเห็นนี่แม่ได้ขายนำบ่จ้ะ
ได้ขายจ้ะลูก
อืม
ได้ขายนำ เออ ได้ขายนำติล่ะลูกกินบ่เบิดก็ได้ขายนำ
อืม บ่ โอ
มันสิ้กินเบิดล่ะลูกบางทีบักพริกนี่
บักพริกบักพริกหว่านบ่แม่หรือกาต่างหากมาปลูก
กล้าแล้วก็มาปลูกบางทีล่ะมันหน่วยมันเป็นตาอ่อนซ้อนนะ
โอ้ดกดีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลูกไว้ถ้ากินยังว่าอย่างละเล็กละน้อย
อืม
ถ้ากินบ่เบิดก็ขายลูก
กินบ่เบิดก็ขาย
แม่น
เป็นบักพริกแดง
บักพริกแดงลูกเป็นบักพริกแดงบ่แม่นบักพริกน้อย
อืม ซื้อในเพิ่นมาบ่แม่
บ่ได้ซื้อในมาดอกลูก ในก็อัน เอานำที่เฮา ที่กินเหลือน่ะนะมันมีเศษมัน <laughs> ก็เลยแม่มาหว่าน
โอ้ซื้อบักพริกแห้งมาแม่นบ่แม่ความหมายเนาะ
แม่น คือพริกแห้งมาแล้วก็ในมันหล่นลง ก็เลยเอามาหว่านแล้วก็เลย เอามาปลูกนี่ล่ะลูก
โอ้ยดกดีขนาดเลยแต่สะออนแห้ง แม่ใส่ปุ๋ยหยังจ้ะนี่ใส่นี่
อุ้ย แม่ใส่ปุ๋ยหมาก
ปุ๋ยหมาก
ปุ๋ยหมากเด้อล่ะ
ปุ๋ยหมาก ของยี่ห้อใดก็ได้เนาะ
ยี่ห้อใดก็ได้ลูกว่าแต่แม่นปุ๋ยหมากใส่ก็บ่หลายดอกเพราะว่าดินมันจบ
อืมบอก อืม
ดินมันงาม
โอ
บ่ค่อยใส่หลายเด้นี่
้ จ้ะ
ติละดินมันยังว่าดินตอนนี้งามแฮง
เออ
บักม่วง
ได้เอากากมันจากโรงเรือนเห็ดมาใส่นำบ่แม่ ดินที่ปลูกผัก
บ่ค่อยได้ใส่ดอกลูกนี่บ่ได้ใส่ปีนี้บ่ได้ใส่
บ่
อันขี้มันเลย
อืม
เพราะว่ามันงามโพดนะคันใส่
โอ้ถ้าใส่มันงามโพด
โอ้มันงามแฮงลูกงามแฮงมันก็ ต้นมันสูงมันระเวระวาดเอ้ย
โอ้มันสิขึ้นต้นขึ้นใบโพดเนาะแม่
มันสิขึ้นต้นขึ้นใบโพดลูกคันใส่ขี้มันนั่นขี้มันมันงามแฮง
อืม จ้า ใส่ขาวเขาก็ล่มเนาะแม่เนาะ
ใส่เขาก็ล้มไปเห็นบ่ปีแล้วมานั่น
จ้า
จนบ่ได้ งามหลายมันก็บ่ได้
อืม
ใส่เขาก็ล้มเบิด
กล้วยก็งามคักอยู่พี่น้องอยู่กับข้างทางลงเฮ็ดก็สิได้
<laughs>
ดูดน้ำ ปุ๋ยจากเฮ็ดเฟืองล่ะพี่น้องนี่ พื้นที่หมองนี้ช่วงหนาวๆวังหันเห็นแม่ปลูกผักเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะ
แม่นลูกแม่น
จ้ะมันเริ่มว่ายแล้ว
บัดนี้ก็มันก็ได้ผลผลิตแล้วมันก็
อืม
เป็นหัวมันแก่เห็นบ่เอาไป ขาย
เออ
ก็พอได้อันนี้อยู่
เป็นกระเทียมเป็นหอมเนาะแม่เนาะ
แม่นกระเทียมหอม กะกู้เบิดแล้ว
อืม ขายได้เงินพอพันย้อนบ่แม่พื้นที่น้อยๆนี่ หอมกระเทียมนี่
ได้พันนี่ล่ะลูก
จ้า เก็บไว้กินเจ้าของแน่
ประมาณได้ เก็บไว้กินเจ้าของมันขายเบิดมันก็สิได้กว่านั้นอยู่ดอกก็เก็บไว้กินเจ้าของ
เออ จ้า แม่ใส่น้ำหยังโหดคือแห้งดีแท้
แผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
คุณพ่อนายก
โอ้
เพิ่นมา เฮ็ดให้ก็พอได้ ใส่ตัวละลูก
นี่เนาะ
แม่น
แห้งดีแห้ง หดแต่เช้าเติบอยู่ได้นี่มีแสงขึ้นก็ได้หดเลยเนาะแม่
มีแสงขึ้นก็แม่นได้หดเลย
อืม บักถั่วดินใกล้สิได้กู้แล้วบ่แม่นี่
บ่ลูกบ่ทันได้กู้ไว้ดอกกำลังลงหัว
โอ้กำลังออกดอกเนาะ
กำลังออกดอกอีกพุ่นละสงกรานต์พุ่นละ
ประมาณสงกรานต์
สงกรานต์พุ่นละคือู
แม่ปล กหลายบ่ถั่วดินนี่หรือปลูกแต่หม่องแนมเห็นนี่
พุ่นอยู่อันตอนไต่พุ่นก็มีลูกประมาณไร่นึงนี่ล่ะ
บ่ โอ้ รวมๆแล้วประมาณไร่หนึ่งบ่แม่
แม่น
ป้าโถ
ประมาณไร่นึงนี่ล่ะ
เป็นพันธุ์หยังแม่มีพันธุ์บ่
พันธุ์มันจักพันธุ์หยังแม่ก็บ่รู้หน่วยใหญ่ๆดอกหน่วยใหญ่ๆ
น้อย บ่
หน่วยใหญ่แฮงบ่เป็นถั่วดินน้อยเด้
โอ
ถั่ว้ดินใหญ่
ประมาณหลังสงกรานต์บ่แม่
หลังสงกรานต์จังสิได้กิน
จังสิได้กู้เนาะ
จังสิได้กู้
เพื่อพี่น้องเฮาอยากได้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแม่โลกเด้อ
แม่น หลังสงกรานต์เด้อลูก
จ้ะ
เพราะว่าช่วงนี้กำลังลงหัว
เพื่อมีผู้อยากได้เมล็ดพันธุ์นำนะแม่
แม่น
ต้องเห็นหน่วยมันก่อนเนาะเฮาจังสิกล้าว่าเนาะแม่เนาะ
ต้องเห็นหน่วยมันก่อนจังสิกล้าเอาไปเฮ็ดพันธุ์
จ้ะ <laughs>
<laughs> โอ้ยลูกเอ้ย <laughs> ให้เป็นเจ้าเนาะ
มีผู้มาเบิ่งเรื่อยๆคือสุปีบ่แม่
บ่ปีนี้บ่ค่อยมีปานใดดอกลูก
มันค่าโควิดเนาะ
มันโควิดแม่น
ปกติสิมีรถทัวร์มาเบิ่งงานนำ
ไป รถทัวร์แล้วคือปีแล้วมาโอ้ยจนพ่อใหญ่จำเรา บ่ได้ออกจากสวนแหละ งามมันงามหลาย มันข้าวโพดแล้วงามนำข้าวโพดนั่นล่ะ
จ้ะ
ปีนี้โควิดติล่ะ
ทาง ทางไปทางมาก็สะดวกบักเขือก็มีโอ้สะออนเด้ งามซุอย่างเอาโลด
มัน น้ำพอลูก
น้ำพอ
น้ำพอคันน้ำพออีหยังมันสิต้องงามโลดล่ะ คันน้ำบ่พอเนี่ยมันสิแห้งสิเหี่ยวเดะ
เพิ่นมาเฮ็ดให้เราฟรีเลยบ่แม่
ฟรีจ้ะลูก
ระบบน้ำนี่
ฟรี
โอ้ดีหลาย
บ่ได้เสียเงินพอบาทยังวะ
จ้ะ
ขอบคุณท่านนายกก็ยังว่า
เออ
ที่เพิ่นมีโครงการดีๆมา ให้พวกเกษตรกร <laughs>
จ้ะ
พวกแม่นี่ล่ะเฮ็ดได้เฮ็ด กินเฮ็ดอยากนี่เหลือกินก็ได้ขาย
จากที่เฮ็ดนาอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ยามแล้งก็สิบ่มีน้ำเฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดนาก็คอยแต่ฝน
บ่
นี่ฮ้อนยามแล้งแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดระบบน้ำให้ดีหลาย
โอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดให้ดีแรงก็ยังว่า
จ้ะสนุกปลูกเนาะแม่
สนุกปลูกยังว่า
ตั้งแต่เอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นบ้าน
ห่วยคือเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดให้นี่ก็บ่มีได้เฮ็ดจั่งซี้แหล้วบ่ได้กินแล้ว เพราะว่าน้ำมันบ่อันนี้เด้
จ้ะ
ที่ละหลุดล่ะมันแห้งหลายพู้น
เออ สายหลุด
พู้นหลุดอยู่พู้น
หลุดอยู่ทางพุ่น คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมฮอดยามลกถั่วดินจังสิพาพี่น้องเฮามาเดี๋ยวสิขออนุญาตพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งเด้อแม่เด้อ
แม่น เบิ่ง แม่นอยู่ลูกรอเบิ่งโลดแม่สิไปเฮ็ด
จ้า จ้าให้แม่ละโหดสวน ขอบคุณหลายๆจ้าแม่สวัสดีจ้า
<laughs> จ้า
อ่ะขอไมค์ก่อน <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะทางนี้ก่อนลงไปนี่ได้เนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า จ้า ได้ลูกได้
เบิ่งข้าวโพดก่อน งามพี่น้องข้อยเห็นสีเขียวๆข้อยก็ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ถ้าบ่มีน้ำนี่แห้งเป็นแห้งเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแห้งเลยลูกดินนี่โอ้ย
เบิ่งติละน้ำนี่พี่น้องไหลแห้งขนาดเลย
นี่ยังบ่ทันอันนี้เด้นี่
ยังบ่ทันแดดคักแม่นบ่
บ่ทันแดดคักเด้ลูกนี่
จ้า
ที่เราใส่สายนี่หน่อยจนบ่ได้นี่
เออ
ปล่อยเขาใส่วะ
ข้าวโพดนี่เฮาหดซุมื้อบ่จ้ะ
บ่ลูกบ่ อาทิตย์หนึ่งจึงโหด
โอ้เปิดน้ำใส่จั่งซี้เลยเนาะแม่เนาะ
เปิดน้ำใส่เบิดมื้อเบิดเว้นเลยลูก
ค่าไฟบ่ได้เสียพอบาท
บ่สิพูดต่อไปเบิ่งบ่ทั่วพุ่นเด้อลูกทั้งหมดเด้อ
จ้า ถ้าแม่นได้เสียค่าไฟนี่โอ้ยหนักเด้พี่น้องนี่ นี่จ้ะเดี๋ยวสิย่างอ้อมไปทางนี้ ข้าวโพดก็งามดีอยู่จ้ะ โรงเห็ดเพิ่นอยู่ทงอยู่ทาก็เฮ็ดได้พี่น้องโรงเห็ด รายได้หลักก็จาก เห็ดนี่แหละ ที่เพิ่น เก็บแล้วเรียบร้อย ข้อยมาซื้อกากมันนำเพิ่นนี่แหละพี่น้องไปใส่สวน เฮ็ดให้ดินเฮาล้มดี ดินล้วนดีนะจ๊ะดินแจบๆเหนียวๆนี่ใส่ได้เลยจ้ะ สั่งนำน้องเพิ่นอยู่น้องทอบลูกชายแม่ โอ้ฟังนี่พี่น้องนี่ เถียงก็เป็นตาอยู่ กล้วยก็ปลูกอ้อมไว้เลยตัวนี่ เงียบสงบดีอยู่ทุ่งนาเฮา อู้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวโพด ปีนี้เฮ็ด 5 ไร่ เบิ่งกล้วย เครือกล้วยแล้งพี่น้อง เข้าท่าอยู่จ้ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งทางนั้นต่อพี่น้อง พู้น ถั่วดินลาวสิปลูกอยู่ฝั่งพู้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งจ้ะ บรรยากาศดีๆ โดยรอบพี่น้อง จัดสรรพื้นที่ได้ดีแฮง หม่องที่เฮ็ดโรงเห็ดนี่ถมเบิด 20,000 จากพื้นที่นาเก่าพี่น้อง นี่ เห็ดเฟือง โรงเรือนเห็ดเฟือง นี่จ้ะ ข้าวโพดนี่เป็นพื้นที่งานนา ทางก็คอนกรีตอย่างดีพี่น้อง ทางมานาซุมื้อนี้ ฝั่งนี้ที่บ่ได้ปลูกข้าวโพด เป็นงานนาพี่น้อง แปนเป่าอยู่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ก็หดน้ำให้อย่างดีพี่น้อง ในก็เต็มดีจ้ะ ไคก็ปะพื้นที่ไว้แปนเป่า ได้นิดๆ หน่อยๆ ก็ยังไคเนาะจ้ะพี่น้อง คันแทนา ให้แม่ลาวหดสวนก็เลยบ่รบกวนลาวย่างมาทางนี้ พาพี่น้องเฮาย่างชมบรรยากาศทุ่งนายามแล้ง แต่ว่ายังมีสีเขียวอยู่พี่น้อง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โอ้ พุ้นทางพุ้นบักถั่วลาวก็มี ทางนี้สิเป็นน้ำบาดาล ยามแล้งนี่ก็กินผักอีทอนพี่น้อง นี่กำลังป่ง เก็บไปกินกับนึ่งปลาแซ่บหลายเด้อจ้ะ พี่น้องเคยกินบ่ผักอีทอน ภาษากลางจักเพิ่นเอิ้นอีหยัง โอ้ นี่บักถั่วดินลาว ทางนั้นก็เป็นบักถั่ว ประมาณหลังสงกรานต์พี่น้องเดี๋ยวจังพี่น้องสิพาพี่น้องเฮามาหลกเบิ่งมาเบิ่งแม่หลก ว่าเป็นตาซื้อเมล็ดพันธุ์นำเลาบ่ สำหรับผู้ที่อยากได้ใกล้ๆนึงดอกจ้ะ ออกจากบ้านมากิโลเกือบ2 กิโล ทงนาเรา ฮ้อนหลายก็มาเห็นสีเขียวๆจั่งซี้ก็ชื่นใจพี่น้อง กลางเว็นมา35 องศา ทางบ้านแม่ต้อยอำเภอน้ำยืนจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า